ประตูสู่หลวงพระบาง ยางพาราชั้นเลิศ แหล่งกำเนิดน้ำตกอุ่น หวานละมุนน้ำอ้อยสบบง สูงส่งถิ่นพระธาตุ ตลาดชายแดนไทยลาว ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ประวัติความเป็นมาของสถานศึกษา สกร.อำเภอภูซางตั้งอยู่ที่ 118 หมู่ 9 ถนนสบบงบ้านฮวก ตำบลเชียงแรง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา เป็นอาคาร2ชั้น เป็นที่ทำการของห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง และสกร.อำเภอภูซาง ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสุภรักษ์เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอภูซาง ปรัชญาสถานศึกษา สืบสานวัฒนธรรม นำเทคโนโลยี ตามวิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ ภายในปี 2569 สกร.อำเภอภูซาง จัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างมีคุณภาพ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 เอกลักษณ์ เทคโนโลยีเด่น เน้นวัฒนธรรม นำเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ บุคคลแห่งการเรียนรู้ มีวิถีพอเพียง สืบสานวัฒนธรรม สกร.อำเภอภูซาง มีบุคลากรทั้งหมด 16 คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 2 คน ครูอาสาสมัคร 3 คน ครูกศน. 6 คน ครูผู้สอนคนพิการ 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน สกร.อำเภอภูซางมีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 5 ตำบล ได้แก่ สกร.ตำบลภูซาง สกร.ตำบลทุ่งกล้วย สกร.ตำบลป่าสัก สกร.ตำบลเชียงแรง และสกร.ตำบลสบบง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน การดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ ด้านที่ 1 มาตรการด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซางดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตามแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ประจำปี 2566 จำนวน 5 ห้อง มีการประเมินผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน ผลการประเมินในปี 2566 มีห้องเรียนผ่านการประเมินในระดับดีเด่นจำนวน 5 ห้อง คิดเป็นร้อยละ100 1.2 สถานศึกษาจัดประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สกร.อำเภอภูซางจัดทำประกาศและมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับดีเด่นจำนวน 5 ครั้ง ดังนี้ 1. ประจำเดือนมิถุนายนได้แก่ สกร.ตำบลทุ่งกล้วย สกร.ตำบลเชียงแรง 2. เดือนกรกฎาคม ได้แก่ สกร.ตำบลป่าสัก สกร.ตำบลภูซาง 3. เดือนสิงหาคม ได้แก่ สกร.ตำบลสบบง สกร.ตำบลเชียงแรง 4. เดือนกันยายน ได้แก่ สกร.ตำบลสบบง สกร.ตำบลเชียงแรง และสกร.ตำบลภูซาง 5. เดือนตุลาคม ได้แก่ สกร.ตำบลสบบง สกร.ตำบลป่าสัก 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยสกร.อำเภอภูซางดำเนินการดังนี้ กำหนดนโยบายสถานศึกษาในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด มีมาตรการจัดการสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในของสถานศึกษาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการนำความรู้และกิจกรรมสอดแทรกในการเรียนการสอนรายวิชาที่เกี่ยวข้อง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนห้องเรียนสีขาว โดยมีการบันทึกการปฏิบัติงานของนักศึกษาที่เป็นคณะกรรมการแต่ละฝ่ายประกอบด้วย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม มีระบบช่วยเหลือผู้เรียนในช่องทางที่หลากหลาย เช่น แอปพลิเคชัน Smart ภูซาง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ประจำศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล และคลินิกเสมารักษ์ออนไลน์ นอกจากนี้ สกร.อำเภอภูซางยังจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ได้แก่ กิจกรรม To be Number One โครงการค่ายทักษะโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เสริมสร้างสุนทรียภาพ โครงการเสริมสร้างทักษะชีวิต การจัดการอารมณ์ ความเครียด ด้วยจิต และสมาธิ โครงการพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และห่างไกลยาเสพติด โครงการกีฬากศนเกม สานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด โครงการค่ายยุวกาชาด หลักสูตร พื้นฐานยุวกาชาด กิจกรรมการประกวดสื่อมัลติมีเดีย ส่งเสริมมนุษยชน ในกลุ่มเปราะบาง จังหวัดพะเยา ด้านที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ประจำปีงบประมาณ 2566 แยกตามภาคเรียนที่ 1/2566 และภาคเรียนที่ 2/2566 จำนวน 761 คน ทุกคนได้รับการคัดกรองจำนวนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยได้ใช้แบบบันทึกการคัดกรองของนักเรียน แบบบันทึกการตรวจสุขภาพของผู้เรียนรายบุคคล มีการสุ่มตรวจการคัดกรองใช้สารเสพติด โดยการตรวจปัสสาวะจากฝ่ายปกครองที่ว่าการอำเภอและกิจกรรมเยี่ยมบ้าน และจัดทำสรุปข้อมูลนักศึกษารายบุคคล มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบในทุกภาคเรียน สกร.อำเภอภูซางจัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้ในเรื่องของปัญหายาเสพติด ให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายในทุกภาคเรียน เช่น 1. กลุ่มปลอดสารเสพติด มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาด้านความสามารถวิชาการ กีฬา และกิจกรรมต่างๆ สนับสนุนให้เข้าแข่งขันในระดับต่างๆ 2. กลุ่มเสี่ยง ดำเนินการเฝ้าระวัง ดูแล เอาใจใส่ สอดส่องร่วมกับชุมชน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ผู้ปกครอง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข 3. กลุ่มติดและกลุ่มค้า ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดูแลช่วยเหลือรักษา และหาอาชีพเสริม เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ ด้านที่ 3 มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักศึกษา โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยดำเนินการทำบันทึกข้อตกลง MOU ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุข โรงพยาบาล และสถานีตำรวจภูธรภูซาง และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นศูนย์ให้คำปรึกษาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานศึกษา และสกร.ทั้ง 5 แห่ง ด้านที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง มีการให้บริการตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหา และให้คำปรึกษาปัญหายาเสพติด และอบายมุขประจำสกร.ตำบลทั้ง 5 แห่ง โดยมีการประชาสัมพันธ์และเพิ่มช่องทางการติดต่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหา ให้คำปรึกษาหลากหลายช่องทาง เช่น แอปพลิเคชัน Smart ภูซาง เพจ Facebook ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง เพจ Facebook สกร.ตำบล เพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง และ LINE Open Chat สกร.อำเภอภูซาง เป็นต้น และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานตามแผนผังขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ทำการบันทึกการรับเรื่องการให้คำปรึกษาต่างๆ และรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าว ตามแบบบันทึกการรับเรื่องปัญหายาเสพติด เสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด ภายใต้กิจกรรม To be Number One เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งมีสมาชิกจำนวน 50 คน มีการอบรมและดำเนินกิจกรรมให้ความรู้สมาชิก ชมรมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดภายใต้กิจกรรม To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ทางช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ความรู้แก่สมาชิก ชมรมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดภายใต้กิจกรรม To be Number One และรับเกียรติบัตรปฏิญาณตนในรูปแบบออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโฮมรูม ซึ่งสกร.ตำบลทั้ง 5 แห่ง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเพิ่มโอกาสในการพบปะพูดคุยระหว่างครูที่ปรึกษากับนักศึกษาและในกลุ่มเพื่อน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กีฬากศน.พะเยาเกม ต้านภัยยาเสพติด และกีฬากศน.อิงดอยเกม โครงการพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมอันพึงประสงค์ สถานศึกษาปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมแนะแนวการศึกษาสำหรับประชาชน ตามโครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอภูซาง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านช่องทางออนไลน์ โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง กิจกรรม To be Number One คอยแนะแนว พูดคุยให้กำลังใจ รับฟังปัญหาของนักศึกษากลุ่มเสี่ยง เน้นการเสริมแรงทางบวก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และมีไลน์กรุ๊ปช่องทางการติดต่อสื่อสารให้คำปรึกษานักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ หลังจากดำเนินกิจกรรม สกร.อำเภอภูซางได้จัดทำแบบบันทึกกิจกรรมในรูปแบบรูปเล่ม บันทึกสรุปผลการดำเนินการห้องเรียนสีขาว สกร.ตำบลทั้ง 5 แห่ง เพื่อสรุปผลการดำเนินงาน รายงานให้ผู้บริหารทราบ ด้านที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซางมีการกำหนดนโยบาย โดยดำเนินการตามประกาศนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา กำหนดยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการ ระบุวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายไว้ในแผนปฏิบัติการสกร.อำเภอภูซาง แต่งตั้งคณะทำงาน และจัดให้มีห้องปฏิบัติงานจำนวน 6 ห้อง ได้แก่ สกร.อำเภอภูซาง และสกร.ตำบลทั้ง 5 แห่ง นอกจากนี้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อร่วมมือในการดำเนินงานขับเคลื่อน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุขจำนวน 6 เครือข่าย ได้แก่ สาธารณสุขอำเภอภูซาง สถานีตำรวจภูธรอำเภอภูซาง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 3216 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 ที่ว่าการอำเภอภูซาง เทศบาลตำบลสบบง และยังมีกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น ร่วมกับที่ว่าการอำเภอภูซาง สาธารณสุขอำเภอภูซาง และสถานีตำรวจภูธรอำเภอภูซาง จัดกิจกรรมการตรวจคัดกรองค้นหาสารเสพติดให้กับคณะครู บุคลากรในสังกัด และนักศึกษาสกร.อำเภอภูซาง ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรภูซาง จัดกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา ห่างไกลยาเสพติด ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอภูซาง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอภูซาง ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา และนักศึกษาในกิจกรรม เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์วันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2566 รวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด นอกจากนี้ สกร.อำเภอภูซางยังมีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ตั้งแต่จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการบันทึกการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมห้องเรียนสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง มีโครงการจัดสภาพแวดล้อม และการบริการส่งเสริมให้นักศึกษาพัฒนาเต็มศักยภาพ โดยจัดกิจกรรมปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนางานอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม เพื่อให้นักศึกษาปลอดภัย ไม่มีมุมอับ มีระบบช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อคัดกรองและแยกกลุ่มเสี่ยง โดยประสานงานกับผู้ปกครอง เพื่อน ครู รวมทั้งผู้ปกครองเครือข่าย และสมาชิกศิษย์เก่า คณะกรรมการสถานศึกษา ช่วยประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ และมีการแต่งตั้งทีมแกนนำห้องเรียนสีขาวทั้ง 4 ฝ่ายในสกร.ตำบลทั้ง 5 แห่ง ได้แก่ สกร.ตำบลทุ่งกล้วย สกร.ตำบลเชียงแรง สกร.ตำบลภูซาง สกร.ตำบลสบบง และสกร.ตำบลป่าสัก รางวัลผลงานดีเด่นด้านบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ ยาเสพติด และอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซางได้รับยกย่องผลงานที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทำให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซางได้รับรางวัลและผลงานการดำเนินโครงการดังนี้ ด้านสถานศึกษา ได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมสนับสนุนโครงการต่อต้านยาเสพติดประจำปี 2566 จากที่ว่าการอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ได้รับเกียรติบัตรการคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ได้รับเกียรติบัตรรางวัลยอดเยี่ยม ประเภท หน่วยงานราชการและองค์กรเอกชน กลุ่ม ผู้ต้องราชทัณฑ์ในการประกวดสื่อมัลติมีเดีย ส่งเสริมมนุษยชน ในกลุ่มเปราะบาง จังหวัดพะเยา ได้รับเกียรติบัตรผลงานดีเด่นระดับภาค ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องนวัตกรรมช่วยเหลือผู้เรียนผ่านระบบออนไลน์สมาร์ทภูซาง ประเภทการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับเกียรติบัตรเป็นวิทยากร โครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมอำเภอภูซาง ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ประเภทกรีฑา ครูหญิง และครูชาย กีฬากศน.พะเยาเกมต้านภัยยาเสพติด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 ประเภทกรีฑา ผู้บริหารหญิง การแข่งขันกีฬากศน.ภาคเหนือเกม 2566 วันสปิริต ด้านผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาประเภทกีฬารวมนักศึกษากีฬา ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันกีฬาประเภท กรีฑานักศึกษาชาย ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีฬาประเภทวอลเลย์บอลนักศึกษาหญิง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันกีฬาประเภทกรีฑานักศึกษาหญิง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลยอดเยี่ยม ประเภทหน่วยงานราชการ และองค์กรเอกชน กลุ่มผู้ต้องราชทัณฑ์ในการประกวดสื่อมัลติมีเดีย ส่งเสริมมนุษยชนในกลุ่มเปราะบางจังหวัดพะเยา ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน การดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูซาง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินและให้คำแนะนำ ขอน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ